ยิ้มหวานเชียวนะ มา ฮูบอ ตั้งแต่เมื่อที่เจ้านั้นย่างเข้ามา เจ้าบ่นอน้องลาเพราะปานฟ้าเปิดป้องส่องทางให้ ที่ผ่านมา ลมโชคชะตาพันคอนชีวิตแทบสู้บ่ไหว โชคดีที่ชีวิตอายมีเจ้าเข้ามา ประคอง สิยกให้น้องมาทั้งหัวใจของอายดวงนี้ ก็จากความบุญที่มี สิหนุนทรงเจ้าใด สำได้
หลายครั้งที่เจอปัญหายังพากันก้าวผ่านพ้นมีอายเป็นคนคอยให้กำลังใจ ยิ่งนานเท่าไร ก็ยิ่งมั่นใจ ในคำว่า
ให้สายแน่นเพิ่นต้องหนาวสองเฮาใส่กันแน่เด้อ ศาสตร์นี้เฮาได้พบเจอแล้วกะบ่อยากจากจอดไปใส่ ให้สายแน่นเพิ่นสู้คำ
ลำเย หักแพงกันตลอดไป ขอพลาบุญปันแต่งให้
เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต ที่บ้านมีเอกสารไหม ไปปริ้นอยากเซ็นสัญญาตลอดชีวิต
บ่มีคำสัญญาใดๆมีแค่หักจากหัวใจ
ตอนนี้ก็พูดเก่ง
สิยกให้อายเบิดชีวิตน้อง สาธุเด้อให้ได้เป็นคู่สมดังมโนหมายได้หักกันแล้วก็บ่อยากแจวจากไกล ลาลาย จากกัน
สิยกให้น้องมาทั้งหัวใจของอายดวงนี้ก็จากว่าบุญที่มี สิหนุนทรงเจ้าใด สำได้
หลายครั้งที่เจอปัญหายังพากันก้าวผ่านพ้นมีอายเป็นคนคอยให้กำลังใจ ยิ่งนานเท่าไร ก็ยิ่งมั่นใจ ในคำว่า ก
ให้สายแน่นเพิ่นต้องหนาวสองเฮาใส่กันแน่เด้อศาสตร์นี้เฮาได้พบเจอแล้วกะบ่อยากจากจรไปใส่
ให้สายแน่นเพิ่นสู้คำลำแง หักแพงกันตลอดไป ขอพลาบุญปั้นแต่งให้
เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต ให้บุญนำพาหัวใจ สั่นคู่ แพรวไป ตลอดชีวิต เธอสวยไปหมด คนโสดหัวหมุน หัวใจ หมกมุ่นมุ่งมัน มาจากเมืองแมน แดนวิมาน มาจากเมืองแมนแดนวิมานกลัวรักเป็นมัน ประมา กลัวรัก เป็นมัน ประมา แต่ไม่กลัวนะ บอกก่อนแล้วเอาไม่กลัวบอกก่อนไม่กลัวไง ถ้าแฟนไม่มี รักสันได้ไหม ถ้าแฟนเพลวไม่มี เปิดใจได้ไหม เซโนหรือไม่ บอกมา
เขาใช้คำวอน อ้อน คำหวาน ใจเริ่มหวาดหวั่น อ้างว้าง หมดความระแวงเห็นแสงสว่าง คนหัวใจว่าง ภาวะ ฉันจะฝันหวาน รอวัน สวีท
ยังไง
ตอนร่วมชีวิต วิวาห์
นั่งก่อน เอาเถอะสมศรี ความรักครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะติดติดขัดขัดบ้าง มันอาจจะเจอมรสุมอะไรทั้งมากมายแต่ฉันขอโทษเธอด้วยนะที่ฉันจำเป็นต้องทำแบบนี้แต่อยู่เราก็ต้องมารักกัน
ไอ้น้อย
อะไรไม่แน่
กูมาแล้วเว้ย
มึงไอ้ลูกกำนันไอ้ไกรสอนใช่ไหม
กูเองเนี่ย
เฮ้ย นั่นน้องกู
<laughs> อันนั้นก็น้องกูเหมือนกัน สมศรี
พี่ชื่ออะไรนะ
ไกรสอนพี่เราจริงไหมเนี่ย
พี่จริงๆ
พี่เกียงศักดิ์ครับ
เกรียงศักดิ์ไม่ใช่ไก่สอน
อะไรนะ
พี่เกรียงศักดิ์
กูไปชอบดารารุ่นเก่าที่ไกรสอน เกียงศักดิ์ มึงจับตัวน้องกูมาทำไม
แล้วมึงอ่ะจับตัวน้องกูมาทำไมวะ
พี่
มึงก็ถามน้องมึงดู โอ้ยมึงอย่าจบ
แหมพี่อยากเป็นเขยชัยนาทเหรอ
บอดครับบอด
แหม อย่าให้รู้ว่ากลับไปขายไก่หมดนะ ยังไง
ไอ้น้อย มึงรักน้องมึงไหม ที่มึงเล่นเมื่อกี้ กูถามอีกทีมึงรักน้องมึงไหม
มึงถามว่าอะไร กูไม่รักน้องกู
มึงห่วงไหม
กูไม่หวง
เฮ้ยรักหน่อย ขอทำแบบเมื่อกี้หน่อยดิ
คือจะทำแบบประมาณว่าตอนแรกที่ข้าทำกับพ่อของเองใช่ไหมที่บอกว่าเองรักลูกเองไหมพอเขาบอกว่ารักนะจะหอมแก้มอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอามา
ใช่ ใช่
จะอยากหอมแก้มรู้อยู่เอามาพูดมา
ไอ้น้อย
ว่า
มึงรักน้องมึงไหม
ไม่รัก
โอ้คุณซันขอหน่อย FC ช่วยหน่อยสิ
แหม รู้ว่าชอบเอามาเดี๋ยวปูให้สวยๆเลยพูดมา
ไอ้น้อย
มานี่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 เดี๋ยวบอก
มึงรัก อะไรอะ
ไอ้นะมันเป็นเทคนิคเป็นเทคนิค
เอาไปเทคนิคนะ
จับมือใช่ไหม
ใช่
มือเนี่ยจับแน่นๆพอบอกว่ารักมากอย่างนี้นะปุ๊บ ปั๊บงี้ นิดนึงแต่ถ้ากล้องอยู่ฝั่งนี้เขานี้นะปุ๊บมันเป็นการแสดงไม่มีใครเขาว่าหรอก
โอเค
พอเสร็จแล้วก็ไปขอโทษเขา
ครับ
แค่โดนตบทีเดียวนั่นแหละ แรกอะชีวิตจริงไป นี่แรกๆพี่เป็นอย่างนี้แหละ
ขยับมานี่ ไอ้น้อยกูถามมึงอีกที มึงรักน้องมึงไหม
เฮ้ยน้องกูกูก็รักสิวะ
มึงรักใช่ไหมมานี่
อะไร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  วินเนอร์อะไรอะอะไร
ไม่ได้ฮะ
นี่ ดู ผมไม่ใจอะผู้ชายไม่ใจเข้าใจปะผมบอกว่า เราอะเป็นการแสดง
เดี๋ยว
แต่
ซื้อบัตรมาเนี่ยมันยังไม่คุ้มเลยนะ
เออ
อ่ะ
ทำให้มันสมบทสมบาทหน่อยสิวินเนอร์
โอเค
โหนี่โถดู
มานั่งดูหน้าเวทีเนี่ย มันยังไม่เข้าถึงบทเลย ทำไมเอาใหม่เอารัก
ผมก็เป็นแรกๆอย่างนี้แหละจริง
อาจจะไปดูนะเดี๋ยวจะไปดู
ดราม่าปวดดราม่าเรารู้ว่าเราแสดงลิเกมันเป็นการแสดงทุกคณะมันต้องชีวิตจริงสมบทบาทเราจะไปทำอย่างเงี้ยเนี่ยดูนะอย่างเงี้ย มันไม่ได้เสร็จแล้วค่อยพี่ครับขอโทษนะครับขอโทษนะเสร็จแล้วค่อยไปขอโทษเขาอันนี้ผมก็ขออนุญาตเขาก่อนนะ
โอเค
อะไรนะ ทำให้ดูหน่อยจูบปากเปื่อยนะ หมายถึงว่าเนี่ยลิปเปื่อยมาแล้วเขาทาเนี่ยโถคิดไกลรู้อยู่ ในท้องเรื่องเล่นเสร็จท้ายเราค่อยให้เกียรติเขาขอโทษเขา มาหน้าเวทีมาถามมาอย่างนี้นะ ปึ๊บ
ไอ้คุณซันมึงจะรักหรือไม่รักก็ช่างแต่ว่ากูรักแล้วว่ะ
เอาฟัง อะไรอะไรอะไรอะอะไร อะไร โอ้ อะไรกอดอะไรเนี่ยกอดอะไร
โอ้บอล
อันนี้เขินจริงอ่ะ
ไม่ใช่อย่างนี้
เห็นหน้าเขินมากอ่ะ
อย่างนี้ใช่ไหมสมมุตินะ
ครับ โอ้
แหมเอาชีวิตจริงมาเล่น <laughs> คุณพระช่วย เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็เนี่ยแค่เนี้ย
แหมซัน
ฮะ
ใครจะมืออาชีพเหมือนซันล่ะคะ
อ่ะผมถามหน่อย มันเป็นการแสดง ทุกอย่างมันอยู่หลังบ้านก็แล้วแต่ชีวิตจริงไปคุณอาจจะโดนหอมคุณกลับอาจจะไปจิกหมอนแล้วไปคิดเองเออเองก็ได้อันนี้ผมไม่รู้ แต่นี่คือการแสดงสุดท้ายแล้วก็ขอโทษผมขอโทษคุณตลอดเราค่อยขอโทษเขา
ครับ
การแสดงนี่ให้เขาเห็นเลยเนี่ย มึงรักน้องกูใช่ไหมรักว่ะจับค่อยๆจับเขา
อ่าฮะ
แล้วก็นิดนึงหอมนิดนึงจมูกนิดเดียวเดี๋ยวค่อยขอโทษมา
หน้ากับชุดมันสีเดียวกันแล้วตอนนี้กูว่า
มึงถามมาวันนี้เลิกตี
ไอ้
4
โอเคไอ้น้อย กูถามมึงไอ้ที มึงรักน้องมึงไหมวะ
น้องกูกูก็รักสิวะ
มึงรักใช่ไหม
ผู้ชายคนนี้แปลกเนี่ยผู้ชายคนนี้แปลกนะไม่ค่อยหอมไซหูเลย โอ้โหไม่ใจอ่ะ เอาถามใหม่แล้วให้โอกาสเฮ้ยนานๆทีนะนานๆทีชีวิตหนึ่งชีวิตเดียวเท่านั้น เชื่อสิ
เฮ้ย
เฮ้ยจังหวะ
อะไรเดี๋ยว มาหลายครั้งแล้วนะนี่ ทำจริงๆหน่อยสิกำลังกินอยู่เลยเนี่ย
เนี่ยทำเหมือนที่ทำที่เชียงใหม่อ่ะ
ว้าย
เอาไปไหนแล้วมาคุยก่อน
จะทำอะไรก็ทำกันเลย
โอเค ถามใหม่
ไม่เกี่ยวกับเรา
ไอ้น้อย มึงรักน้องมึงไหมวะ
น้องกูกูก็รักสิวะ
รักใช่ไหมมานี่
โอ้ยกูนอก งึดหลาย
กูเอ็นดูเองเอ็นดูมาก
พอแล้ว
มันพาเด็กวิ่งเล่นสวนสาธารณะ แต่เข้าใจเราเป็นผู้ชาย
บักเนิร์ก็ขี่ไล่จะสูงกว่านี่
เขาเป็นผู้ชายขี้อายผมเล่นลิเกบ่อยแล้วไงก็อาจจะดูหน้าด้านไปนั่นแหละแต่มันเป็นการแสดงเข้าใจปะ อ่ะอีกเที่ยวให้โอกาสอีกเที่ยวเดียวพอแล้ว มาเร็วๆ อีกเที่ยวเดียวพอเลยอีกเที่ยวเดียว
ไอ้น้อย
ฟังนะ
โอเค
เราอยู่ยโสธร
ครับ
แบบนี้เห็นบ่อยปะล่ะ
ไม่บ่อยครับ
ไม่บ่อยอ่ะวันนี้ได้เล่นคู่อ่ะผมชงให้คุณเล่นคู่อ่ะหัวใจลูกผู้ชายครั้งหนึ่งชีวิตเอ้า ฮะ
ไอ้น้อย มึงรักน้องมึงไหมวะ
น้องกูก็รักสิวะ
มึงรักใช่ไหม
เออ
โดนหลายรอบแล้วเนี่ย
อ่ะถามดิ
เปลี่ยน เดี๋ยว
เขาไม่เห็นน่ะ
เปลี่ยนกันทีนี้เปลี่ยนกัน
ครับ
ถามกลับไปว่ารักคนนั้นไหมถามกลับไป
เฮ้ย
ถามกลับไป
เอ็งรักน้องข้าไหมวะ
ต้องทำด้วยนะ ไม่ทำไม่คุ้มนะซื้อบัตรเนี่ย
พี่แพรวครับการแสดงนะครับพี่แพรวครับผมขอโทษนะครับ ก่อนจะดราม่าผมขออนุญาตนะครับผมหนูแค่แสดงเฉยๆนะครับ นิดเดียวอ่ะถามมา ถาม
ครับ
ดิ
ไอ้น้อย
เดี๋ยว
เคยถามคุณถามผมสิ
ถาม ชื่ออะไร ไอ้เกียงศักดิ์
เกียงศักดิ์
ไอ้เกียงศักดิ์มึงรักน้องมึงไหมวะ
รักเว้ย
มึงรักน้องเหรอ
น้องข้าก็รักดิ
เออมึงดู เอามึงไอ้เกียงศักดิ์มึงถามอีกเดี๋ยวเมื่อไรวันนี้กูโอนให้มึงหมดเลย
เออมึงห่วงน้องไหม มึงห่วงน้องไหมเอาอีกทีนึงไม่เห็น
อะไรนะ
ห่วงน้องไหม
อะไรนะ
เป็นห่วงน้องหรือเปล่า
กูเป็นห่วงน้องกูมึงก็ทำไมหอม
ก็นั่นแหละอยากหอมเนี่ย
เออ มาถามมาโอ้ยไม่มั่นใจในตัวเจ้าของเลย
มึงเป็นห่วงน้องมึงไหมวะเนี่ย
น้องกูก็เป็นห่วงสิวะ
มานี่เร็วๆจะได้เห็นจะได้เสร็จสักที
อะไร
พอใจยังพอแล้วบอส
โอเคเข้าใจน่ารักน่ารัก โอเคดีแล้ว มึงฟังไว้นะวันนี้ที่มึงมามึงถามน้องมึงดูว่าน้องมึงอยากกลับไหม
สมศรีกลับกับพี่เถอะ เร็วๆพ่อรออยู่
สมศรีกลับไม่ได้อะ
ทำไมถึงกลับไม่ได้อะ
โดนแล้ว
เฮ้ย โดนอะไรอะ
โดน
โอ้ยโอ้ย มึงนี่ร้ายจริงๆถามว่ากลับเปล่า
ถามว่าอะไรนะ แล้วเขาบอกว่าไง
เขาไม่กลับเขาโดนแล้ว
แล้วถามเขาว่าโดนอะไรเหรอ
ใช่
สีให้ไอเฮ็ดจังได้
โอ้
สีไอต้องไปปล่อยน้ำใต้น้านอง แค่นี้พอ อ้าวสู้ดิ
อะไร
อ้าวทำไม
เขาบอกว่า
ไม่กลับอ่ะ
เขากลับไม่ได้อะ
โอ้โดนตอกซะแล้วน้องกู
บอกพ่อให้หน่อยนะ
น้องนิด
จ้าพี่
กลับมาพี่เลย
ฉันกลับไม่ได้จ้า
ทำไมกลับไม่ได้
หนูถือของเขาแล้วอาย
เป็นไงอ่ะ
เดี๋ยวชัดๆเลยโอ้โห อันนี้ยังไม่ทันจูบเลยอีสานมาเป็นยวงเลย นิดกลับมาพี่
กลับไม่ได้
ทำไมกลับไม่ได้
หนูถือของเขาแล้วอาย
ไอ้เกียงศักดิ์
ว่า
คนอย่างมึงมีน้ำยาด้วยเหรอวะ
โอ้โห ซอยอย่างนี้เลย
แหม ทีนี้เก่งจังแค่หอมยังไม่กล้าเลย แหมตัวงอยเนี่ย
สรุปไม่กลับใช่ไหมน้องสาวพี่
ไม่กลับ ไม่กลับ
ไม่กลับพี่เกียงศักดิ์
เอาเถิด
บอกพ่อด้วยนะ
มึงส่งตัวน้องสาวของกูมา
ไม่เว้ย
มึงคิดเช่นนี้ มึงคิดว่ามึงจะเอาชนะกูได้เหรอ
มาสู้กันเลยดีกว่ามา
มึงคิดว่าไงนะ
มาสู้กันดีกว่ามา
มา ไป มึงเอาไป น้องกูกูไม่ปล่อยเป็นของมึงหรอกมา
เฮ้ย
สมศรี
มาเร็ว
ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไป
เฮ้ย กลับมาเดี๋ยวนี้นะ
ไปเลย ไอ้ตาไอ้ตาช่วยกูด้วยไอ้ตาไอ้ตา
มาเร็ว หลบเลยเนี่ย
เฮ้ย เอ้า สมศรี กินก๋วยเตี๋ยวมาแน่เลยมึงในเช้ามาก แหมถามเนี่ยออกฉากไหนฉันบอกว่าออกทุกฉากเผลอไม่ได้แป๊บเดียวไปนู่นสมศรีไปแล้วเอาใหม่